Enchanted, I'm sure.
หมดช่วงเวลาล่าผีครับ เข้าสู่วิถี Dota อ่ะมาอยู่กับ Enchanted ฮะมา 2 ตัวเลย
In the
ก็เดี๋ยวหาดูอีกตัวหนึ่งครับ ขึ้น 2 ดาวได้เลยฮะมาลองดูไอเทมครับ ว่าผมจะลองเล่นไอ้นี่ดู Beast นะฮะ มีหลายคนขอมาแล้วมันทำไม่ค่อยได้ เพราะว่าตัว Beast โหดๆมันอยู่ที่ 4 บาทนะครับ Monkey King ไม่ก็ใช้พวก Druid นะฮะ Nature Prophet Summon ลูกไปตีอะไรอย่างงี้ก็พอจะได้อยู่ Beast นี่มันเพิ่ม damage นะครับให้กับทุกตัวรวมทั้งตัว Summoner ด้วย เพราะงั้นฮะไอเทมที่เราอยากได้จริงๆผมอยากได้ไอเทมเร่ง mana นะฮะเอามาเร่งทำปล่อยลูกครับอ่ะ Blight Stone ฮะเก็บมาเผื่อว่าทำเป็น Summoning Stone และก็ไอเทมสุดท้ายเราไปเน้นทางยืนก็ได้ครับ เดี๋ยวเอาโล่มาสักอันหนึ่งยืนนานๆ summon นานๆนะครับอ่ะตอนนี้ใช้เป็น Beast Master ไปก่อน skill นี้ก็คือ summon ลูกมาเหมือนกัน ส่วนภาษาตอนนี้ฮะได้แค่ Orc ขั้นเดียวนะครับ เจอแอคมาก็ใช้ไปก่อน Enchanted ยังไม่เจอตัว Druid ตัวที่ 2 เลย ก็เลยเปิดขึ้น 2 ดาวอะไรยังไม่ได้ โอเคฮะ เราได้เซนทอร์มานะครับ ก็เปิดภาษาเซนทอร์ได้ฮะ มาถึงเข้าไป stun เลย แล้วก็มี Beast มาอีก 2 ตัว Hoodwink เปิดได้แล้วเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเซนทอร์สักขั้นหนึ่ง Beast ขั้นหนึ่ง รอบนี้ครับเจอกับ Druid ฮะเนี่ยครับเซนทอร์มาถึงเข้าไป stun เลย แม้ว่าจะเจอกับ Assassin ฮะเราก็ได้เปิด stun ก่อนนะครับหยุดการโจมตีไปก่อนและในรอบนี้ก็เหมือนว่าจะไม่ติดปัญหาอะไรนะฮะเราได้เปิดก่อนได้เปรียบครับมีไอเทมเจาะเกราะด้วยฮะ Blight Stone เจาะได้ง่ายเลย Beastmaster ก็ summon ลูกมาช่วยครับชนะไป โอ้โห IO มาครับมาเร็วจัดเก็บไว้ก่อนครับ จริงๆ Beast ของเราเนี่ยไปคู่กับ Orc ก็ได้นะฮะ ได้เลือด แต่ Orc วันนี้ไม่6ฮะ มีแค่4ด้วยซ้ำนะครับ ก็ดับฝัน Orc Beast ไป <laughs> อ่ะ รอบนี้ครับ แพ้ไปฮะ มาสักทีครับเทมิเตอร์ฮะ ก็เป็น Druid นะครับ ต้องการให้ Enchanted ขึ้น 2 ดาว มันไม่ 2 สักทีอะ
I'll just sharpen my spear and I'm ready to go.
ได้ละแล้วก็พอดีครับลงเลเวล5ฮะ ไม่ได้เล่นสัปดาห์หนึ่งดีคือแบบกับมี patch เข้ามาด้วย <laughs> ก็คือตัวใหม่อ่ะเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาใน Auto Chess ละพัดก็เปลี่ยนเป็นตัว 2 บาทแล้วนะครับ ดึงมาอย่างเดียวไม่กัดและไม่ทำ combo กัดแล้ว ส่วน Necro ครับก็เป็นตัว 5 บาทเป็น Undead Legend ไปแล้วฮะ skill ก็เป็น Ultimate นะฮะ ส่วนตัวใหม่ก็เข้ามาเป็น Undead Hunter นะครับ ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยครับ Beastmaster ครับขึ้นเป็น 2 ดาวแล้วนี่ฮะพัดเหลือแค่ตัว 2 บาทแล้วนะครับ ส่วนตัวใหม่ก็เป็นตัว 3 บาทครับแทนที่พัดไปนะครับก็เพิ่มตัวเข้ามาอ่ะรอบนี้ครับเจอกับกรอบบินฮะ Enchanted เรา 2 ดาวแล้วเนี่ยแต่ก็ได้แค่แท้งนะครับทำอะไรได้ไม่มากทำ debuff slow ศัตรูเฉยๆ damage เรายังไม่ค่อยมีนะฮะมีเซนทอร์พุ่งเข้าไปคือได้ damage ตรงนั้นค่อนข้างดีครับก็ได้ Beastmaster ฮะ2ดาวกับสมุนมาช่วยตีชนะไปครับ Beast ตัวที่3ฮะ Venomancer ติดแค่ว่ามันไม่มี item เร่ง mana นะครับให้สแปมลูกได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้ครับเจอกับพีซนะฮะน่าจะปล่อยแพ้ต้นเกมครับชนะไป เอาเรื่องฮะมังกี้คิงมาแล้วครับตัว4 บาทมา2ตัวเลยโอ้โหก็คือตอนนี้เราได้4 Beast แล้วนะครับจัดไปดิ ส่วนลิลิกฮะมะม่วงเล่นยากมากเลยนะครับน่าจะเล่นไม่ได้สลับแพ้สลับชนะเกรดวอลก็ยังไม่อยากเก็บตังค์ครับเอารีคูสเตอร์มาแล้วกันฮะอีไลรีคูสเตอร์มีโอกาสเจอตัวแพงครับ รอบนี้ครับไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมนะฮะอ่ะเดี๋ยวถอด item ครับจะปั้นมังกี้คิงแต่ item ตอนแรกนี่ผมหยิบมากะว่า Summoning Stone นะ <laughs> กะจะเอา Nature Prophet อะแต่มันไม่โผล่มาเลย ก็เดี๋ยวต้อง build item ใหม่ให้กับ Monkey King นะครับผมไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้รอบนี้ครับเจอกับปีศาจฮะ Demon สาย Shadow Fiend มา2ตัวโดน stun ไปแต่ฆ่าไม่ได้ฮะ item damage ของ Monkey King ไม่มีเลยนะครับ <laughs> มีโล่มีกันเวทแล้วก็ Blightstone เจาะเกราะเท่านั้นเอง โอ้แม็กนัทครับวันนี้เซนทอร์ได้แค่3นะครับถ้าไม่ทำวิสาตัว Druid มันมีแค่4ตัวพื้นฐานทั้งนั้นเลยครับเลอแชกไม่มาเอลเดอร์ไททันไม่มีเพราะงั้นก็เดี๋ยวทำเซนทอร์สักขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะใช้ Druid แก้ขัดไปก่อนระหว่างที่รอตัว Beast อื่นๆมา กับอีกทางหนึ่งก็ทำ Monk นะฮะทำ Monk ให้กับ Monkey King ก็น่าสนใจซึ่งก็อาจจะลงตัวที่ Beast แล้วก็ Monk ไป full ทั้ง2สายได้เหมือนกันนะครับถ้า Void Spirit มานะ รอบนี้ครับเจอกับ6เอลฮะแล้วก็ Druid ขั้นหนึ่ง Druid ต้นเกมก็จะอยู่ที่ทีมนี้กับทีมอื่นๆนะครับก็ทำให้ <laughs> ผมไม่ค่อยเจอตัว Druid เลยฮะเจอแค่ Enchanted 2ดาวแล้วก็หายไปหมดแล้วดีหน่อยมีเทียนมาให้ผมตัวหนึ่งนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเพื่อนหายไปบานเลยฮะ Monkey King ก็ไม่มีดูดเลือดนะครับไม่น่าจะรอด รอบนี้ครับไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมนะฮะ Earthshaker ผมขายไปแล้วเนื่องจากว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะได้ลงผสานก็ไม่มีอะไรเสริมนอกจากไป stun นะฮะถ้ามี Elder Titan ยังพอได้เล่นครับแต่นี่ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราเอา Beastmaster ออกนะครับไม่ได้เล่นเหมือนกันก็อาจจะลองไปทำ Monk ดูแล้วก็ลุ้นดูว่า Void Spirit จะโผล่ไหมเผื่อจะไป4 Monk แล้วก็6 Beast รอบนี้ครับเจอกับกอบบินฮะมีไมเดนมาเร่ง mana มีดูมมาเป็นปีศาจตัวหนึ่งและก็แพนด้าฮะบลูมาสเตอร์2ดาวบานเบอร์ไม่ไหวแพ้ไป แล้วก็มีแต่ Enchanted ครับที่มา
Enchanted, I'm sure.
<laughs> ไม่มี Nature Prophet เลยนะครับมี Druid ที่เล่นอยู่ก็ทีมหนึ่งนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับ Knight ฮะ Knight ขั้นหนึ่งปีศาจหนึ่งตัวเป็น Shadow Fiend ครับ skill มา multicast นะฮะโอ้โหเรียบร้อย แพ้ยับยับแพ้ยาวๆ2 ดาวมีตัวเดียวฮะ
The Monkey
Enchanted ครับอ่ะได้ Monkey King ใหม่ตัวฮะแล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมสู้ creep ไม่ได้แน่เลยเรามี IO ตัวหนึ่งครับก็เดี๋ยวเอา IO เป็น
None can stand against Sun Wukong.
Monkey King 2ดาวเลยดีกว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ไอเทมครับไม่อยากจะเสี่ยงเลย
This should be interesting.
มาเลยฮะ Summoning Stone แต่ไม่เอาละผมว่าจะเอาไอเทมให้กับ Monkey King แล้วนะครับก็เรามี Talisman เพิ่มหลบอันนึงแล้วนะถ้ามี2อันก็คือมันไปทางอันนี้ได้ Butterfly นะครับก็จะขาดในเรื่องของการตีเร็ว Quarter Staff ทั้งนั้นเลยครับที่ต้องหาอ่ะมีเท่านี้ใส่เท่านี้ไปก่อนครับได้มาเป็น Trickster Cloak อันหนึ่งนะครับเป็นผ้าคลุมต้านเวทขั้นอัปเกรดอะต้านทานการควบคุมได้นะฮะและก็เขาจะไม่เห็นด้วยว่าเราวางตำแหน่งไหน รอบนี้ครับเจอกับ4วิสาทฮะโอ้โห4วิสาทก็คือเหมือนกับว่าถ้าเปิดมาแค่วิสาทอย่างเดียวไม่มีภาษาอื่นเลยจะได้ความสามารถของภาษาอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่นี้มีปีศาจติดมาด้วยซึ่งเล่นยากอยู่ ไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย Monkey King เรา2ดาวแล้วก็อาจจะยิงยาวได้ในระดับหนึ่งขาดก็แต่ว่าไอเทมนะฮะ ไอเทมไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่ตอนแรกคิดว่าจะไปเน้นสแปมลูกแต่ตัวสแปมลูกไม่ค่อยมานะฮะกลายเป็น Monkey King แทนก็เปลี่ยนยกใหญ่เลยอะรอบนี้ครับเจอกับเอลฮะไม่ติดปัญหาอะไรฮะชนะไป แพนด้าผมเงียบกริบเลยโอ้ยสปิริตไม่มานี่คือไป4มองไม่ได้นะฮะ นอกจากจะไปทำวิสาดอะแต่ดูแล้วช่องมันได้พอก็รอลุ้นกันต่อไปครับรอบนี้ฮะเจอกับเมดแล้วก็มังกรขั้นหนึ่งนะครับสตันก่อนได้เปรียบฮะและมังกี้ฟาดรัวๆชนะไป โอ้โหไม่มีตัวอะไรเลยโอเคลงเวลรัวๆนะครับ รอบนี้ครับเจอกับ Knight ฮะก็จะเป็นปีศาจไม่ได้ทำ Demon Hunter ฮะใส่มา2ตัวเขาบอกว่าปีศาจจะไม่ทำ True Damage นะครับไม่ทำ Pure Damage แต่ฝั่งเราก็เจาะไม่ไหวอยู่ดีฮะดูเหมือนว่า Monkey King จะเจาะ Knight ไม่เข้าฮะไอเทมมันไม่ค่อยตรงดูดเลือดก็ไม่มีครับ แล้วเมื่อกี้ Knight 4ด้วยเป็น Knight ขั้น2ครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่ ได้เวลาเปลี่ยน relic ฮะ relic รอบนี้โอ้โห มะม่วงไม่ได้ใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น Beast พ่อหมีมาก่อน ซึ่งเราก็จะขาด Beast ตัวสุดท้ายนะฮะ Primal Beast แล้วก็ไอเทมครับได้เพิ่มเติมมาจาก creep นะฮะสวยเลยได้ Quarter Staff 2 อันเปลี่ยนเป็น Javelin นะครับ Broadsword อันหนึ่งนะฮะไปต่อดาบคลีเล็กได้ครับอ่ะ relic ครับถ้าเราสุ่มนะ <laughs> มันมีโอกาสเจอไอ้ creep เยอะขึ้นด้วยผมไม่กล้าสุ่มเลยอ่ะเดี๋ยวเอา Sleeper แล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะพอได้ XP ได้ตังอะไรอย่างนี้นะซึ่งถ้าชนะเนี่ยจะได้4 XP นะครับเพิ่มเติมมาแล้วก็ถ้าเราปิดจบชนะต่อเนื่องเขาได้เนี่ยก็คือจะได้เงินเพิ่มเติมมาด้วยอ่ะรอลุ้นกันครับว่าจะชนะไม่ชนะฮะรอบนี้ครับเจอกับกอบบินฮะไม่ใช่ทีมที่เราเจอนะต้องชนะตอนที่เราไปเยือนเขานะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมไปเยือนทีมที่1นะฮะชื่อส้มฮะติดชนะต่อเนื่องมาค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็โอ้โห Monkey King ฟาดรัวๆชนะไปเหมือนกันฮะทีมนี้ นี่ไงฮะโอ้โห ได้ใช้เลยครับ Sleeper ปิดการชนะต่อเนื่องเขาไปนะครับได้เงินเพิ่มเติมมาได้ XP เพิ่มเติมมาฮะส่วนภาษาที่ผมคิดว่าจะแบนออกเนี่ยก็คือกรอบบินนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เจอตัว5บาทและก็4บาทที่เราต้องการครับได้ง่ายมากขึ้นฮะซึ่งตัว4บาทเราจะแบนออก2ตัวเลยก็คือ Alchemist กับ Snapfire ครับก็จะมีโอกาสเจอ Monkey King ได้ง่ายมากขึ้นก็ลงทุน14บาทนะครับเท็กซี่ก็จะหายไปเราจะไม่เจออ่ะจัดไปครับตอนนี้เวล8แล้วนะครับมีโอกาสเจอตัว5บาท 1% แบนซะเลยจะได้เจอตัว5บาทที่เราต้องการอย่าง Primal Beast ได้ง่ายมากขึ้นครับขาดแค่ตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะไป6 Beast ได้แล้ว รอบนี้ครับเจอกับ6โทนะฮะแล้วก็จะเป็น4วิสาจใส่ปีศาจมา2ตัวครับทำให้ปีศาจไม่ทำงานนะฮะอ้อนี่คือทริคใหม่เพราะปกติครับมันจะติดที่ผสานปีศาจครับไลออนนะฮะเป็นวิสาจทำให้ไป4วิสาจแล้วมันจะติดที่ตัวปีศาจซึ่งทีมนี้เขาลงมาแค่3โทเท่านั้นเองครับแต่ได้เป็นผสาน6โทนะฮะก็คือเป็นความสามารถของ4วิสาจครับแล้วเราก็สู้เขาไม่ได้ด้วยฮะก็คือ6โทเนี่ยตีเร็วมาก ตัว2ดาวเราน้อยด้วย <laughs> ตอนนี้เอา Earthshaker ไปแทงนะฮะกะเอาไปตันแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้นานอ่ะเดี๋ยวลองเอา Mercy ไปรอ Void Spirit อีกตัวหนึ่งฮะจะได้4 Monk แล้ว รอบนี้ครับเจอกับเอลฮะมี Centaur Monk แล้วก็ Druid ครับมีกันอย่างละขั้นเลย2ดาวเขาค่อนข้างเยอะครับและดูเหมือนว่าเชนก็จะ2ดาวแล้วด้วยนะฮะฝั่งเราเนี่ยตัวยืนมันมีน้อย damage ก็พอมีครับแต่ไม่มีดูดเลือดนะฮะสำหรับ Monkey King ก็ดูแล้วน่าจะรับ damage หนักอยู่ฮะ Monkey King โอ้โหแล้วฟาดไปแบบกวาดไปเยอะเลยนะฮะ Rampage ไปได้ Monk มาขั้นหนึ่งครับเก็บได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะฮะอ่ะแล้วก็เรียบร้อยครับเหมือนว่าจะไม่ติดปัญหาอะไรโอ้โหเชนชุบแม็กนัทมาฮะแม็กนัท2ดาวด้วยเอาใหม่ครับฆ่าใหม่ฮะเรียบร้อยเก็บไปแล้วก็ไม่ฆ่าเชนสักทีครับเท่ากับว่าเดี๋ยวเชนก็จะชุบมาอีกนะฮะมีลูกๆมาป่วนโอ้โห ออกมาเป็นพ่อหมี Lone Druid ครับแล้ว Monkey King ไม่ไหวแล้วฮะไม่มีอะไรดูดเลือดครับถ้ามีสักหน่อยเนี่ยก็น่าจะพอรอดอยู่ตอนนี้ โดนเดกอนฉีดตาย ไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมเลยครับอดทนไว้ฮะลงเวลรัวๆรอเวล10ครับเราจะหา Primal Beast ครับมาเป็นตัว Beast ตัวสุดท้ายซึ่ง Beast ขั้นสุดท้ายเนี่ยเหมือนว่าจะตีแล้วเก็บ stack ได้นะครับคล้ายๆกับป่าเถื่อนใน Dota Underlord อะ ก็คือยิ่งยืนนานยิ่งเก่งยิ่งยืนนานยิ่งแรงอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ6 Mage ฮะเรามีผ้าคลุมต้านเวทอยู่และแม็กนัท skill มารวมให้โอ้โหฟาดทีหายหมดเหลือ Dragon Knight สุดท้ายฮะติด stun ไปก็ไม่ติดปัญหาอะไรฮะชนะไป โอเคครับหายไป1ทีมนะฮะได้เงินมานิดหน่อยได้โอ้ได้ cri เล็กแล้วนะครับนี่สวยงาม Mercy มาอีกตัวฮะ Arc Warden หยิบมาไว้ก่อนแล้วกันครับได้เล่นไม่ได้เล่นไม่รู้ว่าตอนนี้ Monk เนี่ยเงียบกิ๊บเลยนะฮะ Arc Warden เนี่ย Shaman ขั้นเดียวคงจะไม่ทำฮะ Kobold ก็น่าสนใจนะครับ Beast คู่กับ Kobold เน้นตัวซ้ำๆๆกันแล้ว Beast เนี่ยมันเพิ่ม damage ให้ตัวที่ summon ออกมาด้วยนะครับซึ่ง Kobold เนี่ยถ้าเราลงตัวซ้ำกันเราจะได้ตัวนั้นออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับสมมติว่าเราลงตัวเนี่ยแม็กนัทออกไป2ตัวและถ้าเปิดประสาน Kobold ขั้นหนึ่งเราจะได้แม็กนัทตัวที่3มาด้วย ส่วน Kobold ขั้น2ครับตัวที่ summon ออกมาเนี่ยจะได้รับ item ด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยอ่ะตอนนี้ฮะได้ Summoning Stone ถ้าว่า item เนี่ยมันก็ไปทาง Arc Warden ได้เหมือนกันนะครับตัว summon ของ Arc Warden ก็จะเก่งมากขึ้นด้วยฮะโอ้โห item แบบทาง Arc Warden เลยอ่ะเดี๋ยวลองหยิบ Mithril Hammer มานะฮะเผื่อได้ไป Black King Bar ตอนนี้ก็ไปแบบนี้ไปก่อนเปลี่ยนเป็น Maelstrom ได้นะฮะโอเคเรายังไม่ใช้ Eagle 2ครับมันไม่ได้อะไรได้ Maelstrom มาช่วย damage เวทนิดหน่อยแล้วก็ลงเวลรัวๆครับตอนนี้เวล9อ่ะใส่ Arc Warden ไป ก็เดี๋ยวลองดูนะครับจะเห็นแม็กนัท3ตัวนะฮะส่วน skill Arc Warden เนี่ยมันติดตัวคือสร้างตัวร่างแยกมาตัวหนึ่งอยู่แล้วก็จะเป็น Arc Warden 3ตัวแม็กนัท3ตัวในรอบนี้ตันกันเข้าไปแต่แม็กนัทเราเพิ่งจะ1ดาวนะครับไม่ค่อยเก่งมากแล้วในรอบนี้ครับเจอกับ Knight ฮะมี Mage ก็เลยต้องเตรียม Black King Bar ไว้ก่อนเผื่อว่าจะ late game ไม่มีใช้นะฮะอ่ะชนะไปครับ หมดหวังกับ Monk แล้ว <laughs> สงสัยต้องไป Kobold แทนแล้วแหละแพนด้าผมเงียบมากเลยฮะ Void Spirit ไม่มาเลย รอบนี้ครับเจอกับ Beast ฮะมี Warlock แล้วก็ Druid ครับแม็กนัท3ตัวเหมือนเดิมฮะ Arc Warden 3ตัวเหมือนเดิมแต่ยังไม่ได้เอา item ให้ Arc Warden นะครับเพิ่งจะ1ดาวยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่ผมยังใช้ผสาน Monk อยู่นะฮะ Monkey King ยังแบกได้อยู่แต่เหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วเจอ Snapfire ยิงฮะแพ้ไปครับ2ดาวเพิ่มมาอีกตัวฮะ Venomancer ยังนี่หว่า <laughs> 2ดาวเราแบบมีโคตรน้อยเลยผมกะจะไปสุ่มนู่นเลยฮะเวล10 แม็กนัทมันเยอะก็จริงอะแต่มันเหมือนกับไม่ได้ stun นะครับเลือดมันน้อยไปหน่อยฮะมันเพิ่ง1ดาวครับรอบนี้ฮะเจอกับ Wizard นะ4 Wizard แล้วก็โทแบบ full เลยครับโดยใส่แค่3ตัวเท่านั้นเองฮะอ่ะเหมือนว่าจะชนะได้อยู่ครับประสาน full แต่ไม่ได้หนามากฮะพอจะเจาะได้อยู่ ไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมเลยโอเคฮะโลเวลรัวๆรอเวล10ครับไม่หวังแล้ว Void Spirit มองไม่น่าเกิดแล้วแหละไปโคบอลแทนดีกว่าต้องหามีโป้นะฮะ ดีนะมีโป้ไม่ใช่กอบบินนะมีโป้เป็น mech นะฮะเราแบนกอบบินไปก็คือยังเจอมีโป้อยู่แหละส่วนรอบนี้ฮะเจอกับ mage มนุษย์แล้วก็มังกรครับ Dragon Knight 2ดาวเลยฮะม้าแสงก็ยิงกวาดไปเหมือนว่าจะไม่ไหวครับมังกรมันเยอะจริงๆ Dragon Knight เขาลงมา3ตัวฮะตัว1ดาว2ตัว2ดาว1ตัว Monkey King เก็บไม่ไหวแล้วครับแพ้ไป เงียบกริบเลยฮะแพนด้าผมอะฟูเลียนฮะ Nature's Prophet ลงไปก่อนนะครับ2ดาวแม็กนัท3ตัวเหมือนจะไม่ work นะฮะเดี๋ยวเน้นลูกสแปมไปก่อนส่วนซุดครับ Godไม่ได้ใช้เลยนะฮะไม่ได้ใช้เลยถ้ามี Elder Titan น่าจะพอได้ใช้อยู่มั้ง God แต่นี่ไม่มีนะฮะ โอเคครับได้เวลาเปลี่ยน relic ฮะ relic โอ้โห <laughs> Sleeper อีกแล้ว เฮ้ย Arc Warden 2ตัวเลยว่ะส่วน Brewmaster ฮะเรียก Invoker มา <laughs> ไม่มีอะไรให้ Invoker เลยครับไม่ได้ใช้ขายดีกว่าเราเล่น Arc Warden 2ดาวดีกว่าวะแล้วเดี๋ยวทำโคบอลขั้น2ครับตัวร่างแยกออกมาจะได้มี item ด้วยฮะเท่ากับว่าผมจะได้ item ก็คือ3เซตเลยนะครับจากตัว Arc Warden จากตัวโคบอลแล้วก็ตัวที่ Arc Warden summon มานะครับก็น่าจะโกงอยู่น่าจะโกงอยู่แล้วเมื่อกี้ได้มาเป็นมงกุฎนะครับไม่รู้จะทำอะไรเลยอะเอาไปรวมไว้ก่อนรวมอยู่ที่ Monkey King นะฮะยังไม่ได้ถอด item เดี๋ยวเราจะ relic ปวดหัวมากเลย แต่ตอนนี้เนี่ยไอหมามันมาใน3อันนี้แล้วนะฮะเราสุ่มก็ไม่น่าจะเจอหมานะครับไปโอเคฮะ Grace of Nature มีโอกาสเจอ IO คูณ5นะครับก็ยังดีแล้วในรอบนี้ครับเจอกับ Beast นะฮะอยู่ๆ Beast มาจากไหนเต็มไปหมดเลยอ่ะผมขายมองทิ้งไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปโคบอลไปสแปมตัวซ้ำๆนะครับ Druid เนี่ยใช้ไปก่อนแล้วตอนนี้ครับ Monkey King เราแตกไปแล้วครับไม่ไหวแบกไม่ไหวอาจจะต้องใช้เนี่ยฮะ Arc Warden แทนถ้ามี item น่าจะดีกว่านี้ครับ ไปเวล10เลยแล้วกันนะครับจะเอา rate นะฮะได้สุ่มฟรีจากระบบแล้วก็ Enchanted ครับมา เป็น 2 ดาว2ตัวเอาไป3ดาวได้
Enchanted, I'm sure.
แล้วโดยทำ
I'll just sharpen my spear and I'm ready to go.
Druid ขั้น 2นะครับก็จะได้ Enchanted 3ดาว
I'll just sharpen my spear and I'm ready to go.
ได้เวลาสุ่มจริงจังฮะตอนนี้ 15 แต้มสุดท้ายละเวนอมฮะขึ้น 2 ดาวสักทีมี 2 ดาวเพิ่มมาสักทีเอา Primal Beast วะครบแล้วเรียบร้อยครับ Beast 6 นะครับ full ก็ทำให้ Arc Warden เนี่ยเวลาตีน่าจะเก็บ stack ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวขอดูไอเทมหน่อยไอเทมตอนนี้ก็จะมี Manta ครับน่าสนใจแต่ Bloodthorn นี่ได้ใบนะครับอาจัดไปแล้วก็ Summoning Stone นะครับตัว summon ออกมาจะได้เลือดได้ damage และในรอบนี้ครับลงตัวไม่ครบด้วยฮะมัวแต่ดูไอเทมเจอกับ4 Druid ฮะมี4 Beast แล้วก็ Monk กับ Queen of Pain ครับ Bloodthorn ทำงานครับใบแล้วก็ตีแรงขึ้นฮะติด cri ครับซึ่งลองคิดสภาพดูถ้าตัวร่างแยกได้ไอเทมด้วยผมว่าน่าจะใบกันแบบรัวๆก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ฮะแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ขนาดลงตัวไม่ครบนะเนี่ยเอาเรื่องอยู่ คือโดยพื้นฐานตอนนี้ผมมีไอเทม2ชุดนะฮะ skill Arc Warden มัน summon ออกมาทำให้ตัวที่ออกมาเนี่ยมันได้ไอเทมมาด้วยนะครับอ่ะ Manta เนี่ยจริงๆน่าสนใจมากเลยมันทำให้ร่างแยกเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นแต่เราจะเสียในเรื่องของ Bloodthorn นะฮะก็อยากได้ Bloodthorn มากกว่าดูเหมือนว่าจะมีประโยชน์มากกว่าอย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้ใบ2นะครับอ่ะ Lone Druid ครับขึ้นเป็น2ดาวฮะตอนนี้ Druid ของเราน่าจะไป4ได้แล้วก็ Furion ฮะ Nature's Prophet ขึ้นเป็น3ดาวเหมือนกันนะฮะเพราะเรามี4 Druid เตรียมไว้ครับนี่ครับไป จัดทีมไม่ทันเอาออกทำไมวะ <laughs> ตัวไม่พออยู่แล้วขาดตัวหนึ่งเหมือนเดิมนะครับลองดูฮะชนะไม่ชนะถ้าชนะนี่คือแบบโอ้เอาเรื่องนะฮะเพราะสุดท้ายเนี่ยยังไงผมจะเอา Druid ออกแล้วก็ใส่ Kobold ไปกับสแปมตัวซ้ำนะครับรอบนี้ฮะเจอกับ Wizard ฮะใบไป2ตัวครับมี Arc Warden 3ตัวและดูเหมือนว่าตัวใหม่ Muerta นี่จะ3ดาวครับโอ้โหยิงยับยับจากผสานโทรแต่เกมพลิกตรงที่ว่าฝั่งเราตีแรงครับจากเนี่ยครับ Bloodthorn ครับใบและตีแรงโอ้โหได้ full Beast มาด้วยครับมันก็เลยแรงโคตรๆตอนนี้ได้ Black King Bar แล้วว่ะเอาเรื่องนี่ขนาด9ตัวเนี่ย ตัวหลอดครับมาอีกแล้วครับมารัวๆเลยผมไม่ทำนะครับจริงๆมันเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ว่าสารโทสักขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะแล้วก็Earthshaker ครับมาทำ Shaman ขั้นหนึ่งนะฮะเคยทำแล้ว Shaman ขั้นเดียวมันไม่เก่งนะครับก็เลยไม่เอาดีกว่าบางทีเราเจอความปั่นของ Shaman ด้วยครับเปลี่ยนศัตรูเป็นตัวที่แบบว่าเก่งกว่าเดิมเลยเอาแน่เอานอนกับมันไม่ค่อยได้ผมไม่ทำดีกว่าฮะไม่อยากเสี่ยงอะตอนนี้หามีโป้ฮะจะทำ Kobold ขั้น2นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา Druid ออกเหลือไว้แค่ Enchanted กับ Lone Druid นะฮะอ่ะไม่เจอเลยครับบีโป้ จริงก็ใช้แบบนี้ก็ได้ครับเพราะว่า Arc Warden เนี่ยตัวที่ summon ออกมาจาก skill นะฮะไม่ใช่จากผสานมันได้ไอเทมอยู่เท่ากับว่าตอนนี้เราจะใบ้ได้2ตัวนะครับซึ่งอาจจะเป็น3เป็น4ก็ได้ถ้าเราทำ Kobold ขั้น2แล้วรอบนี้ฮะเจอกับกอบบินครับก็ทีมนี้เนี่ยบีโป้3ดาวนะฮะอยู่นี่หมดเลยบีโป้อ่ะผมก็เลยหาไม่ค่อยเจอเลย โอเคครับไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับไปแบบนี้ก็โหดดีเหมือนกันนะฮะไอเทม2ชุดก็โหดแล้วแล้วก็ Druid มาแทงนะครับ3ดาวได้แล้ว2ตัวด้วยตอนนี้ก็เหลือแค่ว่ารอถอดไอเทมนะครับจะเปลี่ยนไอเทมใหม่ Black King Bar ตอนนี้มันไม่ทำงานครับมันอยู่ในช่องนู่นน่ะสำรอง โหดแค่ไหนคิดดูฮะตีมังกรไม่มีปัญหาเลยครับก็เอาเรื่องอยู่นะฮะเอาเรื่องอยู่อู้ไอเทมเสกไก่มา ดูแล้วเป็นอะไรที่น่าสนใจฮะอย่างอื่นมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ว่าเสกไก่น่าสนใจว่ะมัน8วิเลยนะครับ8วิเลยและ2ตัวด้วยก็อ่ะจากใบเปลี่ยนเป็นเสกไก่ดีกว่าฮะหยุดการโจมตีไปเลยไม่ต้องใบแล้ว Hoodwink ครับเพิ่งจะ2ดาวครับ Venom มาอีกตัวหนึ่งฮะจากิโร่ไม่เล่นนะครับไม่เล่นอ่ะเดี๋ยวลองจัดไอเทมกันหน่อยครับเดี๋ยวจะไม่ทันต้องลองเช็คกันอีกว่าเหลืออะไรนะฮะ ไปก่อนเลยครับ Black King Bar ครับ Black King Bar ไปก่อนเลยต่อด้วยเสกไก่นะครับเสก8วิได้2ตัวครับได้จาก skill Arc Warden ครับที่ summon ออกมาลูก Arc Warden ได้ไอเทมด้วยครับมันจะเหลือขี้เล็กเหลือ Eagle Song ครับก็ไม่เร็วนะฮะเหลือ2ช่องสุดท้ายก็เดี๋ยวไปนี่ฮะพักคุมกับเจาะเกราะแล้วกันสักอันหนึ่ง ที่เหลือผมเน้นๆตัว summon ก็แล้วกันครับก็เดี๋ยวไป Lone Druid แล้วกันนะ รอบนี้ครับเจอกับ4 Druid ฮะ4 Beast ใส่ไก่ไป2ตัว Black King Bar ก็ทำงานเนี่ยครับก็เท่ากับว่าไอเทมผมมี2ชุดนะฮะโดยให้แค่ Arc Warden และเสกไก่ก็ไม่ได้สุ่มด้วยนะจะไปโดนตัวที่ค่า cost สูงๆนะครับแล้วก็ตัวสำคัญสำคัญฝั่งเขานะฮะก็ถือว่าโกงอยู่แล้วก็เรียบร้อยครับ damage เนี่ยเราได้จากผสานนะครับจากไอเทมมันนิดหน่อยก็จะเน้นปั่นป่วนแทนตอนนี้ก็3ทีมสุดท้ายนะครับไอเทมได้ Quarterstaff มาอีกอันหนึ่งแล้วก็โอ้ Magnus ก็น่าจะเอาไปให้จริงๆให้ Arc Warden ได้ Arc Warden มัน skill ติดตัวนะครับแต่ช่องมันเต็มละที่ถอดไอเทมผมก็ไม่มีแล้วด้วยนะครับใช้ไปละก็เดี๋ยวให้ Monkey King ไปแล้วกันครับแต่ไอเทมค่อนข้างกระจาย <laughs> อ่ะแม็กนัทครับมาอีกตัวนึงครับ Monkey King ก็มา2ดาว2ตัวอ่ะผมขายเทียนไปแล้วกันครับรอมีโป้สักตัวฮะเราจะทำโคบอลแต่มีโป้ไม่โผล่มาเลยอัลโลนดวิดครับ3ดาวแล้วดิ นี่ฮะมีโป้อยู่กับทีมนี้หมดเลยครับรอบนี้ฮะเจอกับกอบบินครับมีโป้3ดาวแล้วใส่มา2ตัวทำผสานโคบอลเหมือนกันนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่มี Arc Warden แต่มีไมเดนกับแพนด้านะครับแล้วก็เรียบร้อยฮะหายไปอย่างรวดเร็ว2ทีมสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็จะเป็นเนี่ยฮะกอบบินกับ Druid Beast นะครับก็อยู่ๆโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ต้นเกมผมเช็คแล้วไม่มีนะฮะไม่เป็นไรฝั่งเราได้เปรียบตรง Arc Warden แล้วก็ชนะเขาด้วยนะเหลือ2ทีมสุดท้ายแล้วนะครับไอเทมโผล่มาอีกอันหนึ่งกับเงินอีกนิดหน่อยครับเรียบร้อยฮะ Summoning Stone ได้แล้วครับโอเคร่างแยกเราเก่งมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวทำนี่ก่อนฮะ Lone Druid ครับขึ้นเป็น3ดาว Monkey King ครับ2ดาว2ตัวนะฮะแม็กนัทครับก็จะ2ดาว2ตัวเหมือนกันโอเคครับตังหมดแล้วฮะ ก็ทีมสุดท้ายนะครับก๊อบบินนะฮะเราเสกไก่2ตัวค่อนข้างได้เปรียบหน่อยโดนสนับไฟไป1โดนมีโป้ไป1ครับแล้วก็ไพมอลบีดเนี่ย skill โดนหลายตัวมากเลยครับเรียบร้อย เหลือ2แต้มสุดท้ายครับฝั่งเขาเวนอมมาโอเคครับตังหมดแล้วฮะไม่ได้ทำโคบอลนะครับแต่แค่นี้ก็โหดละมีประสานโคบอลจากตัว Arc Warden เองนะครับซึ่ง skill ของ Arc Warden เนี่ยก็ปล่อย summon ตัวเองออกมาครับซึ่งจะมี item ด้วยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมมี base item อยู่2ชุดถ้าได้โคบอลมาอีกก็คือ3ชุดเลยนะฮะก็จะโหดกว่านี้อีก โอเคครับลองดูนะฮะไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเสกไก่2ตัวตัวละ8วิตีแรงด้วยจากบิสนะฮะ item ตีผมมีแค่ดาบคีเล็กเท่านั้นเองแล้วก็ได้ Eagle Song มาเฉยๆเพิ่มความเร็วแล้วก็หลบได้นิดหน่อยครับเรียบร้อย ทำได้สักทีครับ6 Beast แต่ตัว Beast ไม่ได้แบก <laughs> แต่ประสาน Beast เนี่ยบวก damage ให้กับทั้งทีมครับรวมทั้งตัว summoner ด้วยครับก็มีประโยชน์อยู่ item มันค่อนข้างเข้าทาง Arc Warden มากๆเลยนะครับวันนี้ติดแค่ว่าผมหาบีโป้ไม่เจอนะครับอยู่ที่ฝั่งนู้นหมดเลยหรือว่าเจอแล้วมองไม่เห็นก็ไม่แน่ใจ <laughs> วันนี้ครับจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ